ทัณฑสถานเกษตรอุตสาหกรรมเขาพริก อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา มีพื้นที่สำหรับฝึกวิชาชีพผู้ต้องขัง ด้านการเกษตรและการปศุสัตว์ จำนวน หนึ่งพันห้าสิบห้า ไร่ เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนปล่อยตัวผู้ต้องขัง ต่อมาได้มีการพัฒนาพื้นที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงสังคม ตามแนวทาง ทุ่ง นา สวน ไร่ ไดโนเสาร์ และสัตว์ป่า และเปิดพื้นที่ให้แก่บุคคลทั่วไป ได้เข้าศึกษาเยี่ยมชม ซึ่งเป็นการเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์เรือนจำทัณฑสถาน ที่ครั้งหนึ่งเคยถูกขนานนามว่าเป็นดินแดนสนธยา ดินแดนลี้ลับ ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงสังคม ศึกษาเส้นทางธรรมชาติที่แวดล้อมด้วยแมกไม้นานาพันธุ์ แวะชมและให้อาหารสัตว์ป่าที่หาดูยาก ศึกษาเรียนรู้ศาสตร์พระราชา โคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังกรมราชทัณฑ์ ชมสวนหุ่นปั้นไดโนเสาร์จากจินตนาการและทักษะผู้ต้องขัง แวะสวนป่าดิบชื้นอเมซอน ชมน้ำตกยักษ์ที่สร้างจากหินทราย เข้าชมสวนแห่งการเรียนรู้ที่รวบรวมไม้ดอกไม้ประดับนานาพันธุ์ ร่วมส่งเสริมทักษะอาชีพ รวมให้โอกาสในการกลับคืนสู่สังคมของผู้ต้องขัง ณ ศูนย์จำหน่ายอาหารเครื่องดื่ม ทานก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเนื้อตุ๋นสูตรเด็ด ส้มตำ ผัดหมี่ อาหารไทยนานาชนิด ดื่มกาแฟสดรสเขาพริกกลิ่นหอมไม่เหมือนที่ใด ทานพิซซ่าแมลงคั่วที่โปรตีนสูง หาทานได้ที่เดียว แวะอุดหนุนผลิตภัณฑ์ที่มาจากการฝึกวิชาชีพผู้ต้องขังหลากหลายชนิด ผลผลิตทางการเกษตรปลอดสารเคมี สดใหม่ทุกวัน เลือกซื้อสิ่งของที่ระลึก ตุ๊กตาเปเปอร์มาเช่ เครื่องปั้นดินเผา เสื้อ รองเท้า กระเป๋า เลือกซื้อของฝาก อาหารสด สลัดผัก แยมผลไม้ เครื่องดื่มสุขภาพหลากชนิด ปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพสำหรับการเกษตร ทั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้ต้องขังได้ปรับตัวเข้ากับสังคม พัฒนาพฤตินิสัย สร้างการยอมรับ สร้างงาน สร้างอาชีพ ไว้เป็นแนวทางในการประกอบอาชีพภายหลังพ้นโทษ และไม่กลับมากระทำผิดซ้ำอีก